Hello สวัสดีทุกคน วันนี้แมวฟ้าจะมาแบ่งปันความสุขง่ายๆของแมวฟ้าในช่วงเวลาวันว่าง สำหรับวันนี้วันวันที่ดีของแมวฟ้าอยากจะมาแชร์กับสมุดระบายสีผู้ใหญ่เล่มแรกในชีวิตก็คือเจ้าเล่มนี้นะคะ The Present ของขวัญ ภาพวาดระบายสีเปรียบเสมือนของขวัญยิ่งแต่งแต้มสีสันยิ่งมีความสุข ซึ่งเล่มนี้แมวฟ้าได้มาจากร้านหนังสือ ซี เอ็ด ที่เดอะมอลล์บางกะปิเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ไม่มีประสบการณ์ระบายสีใดๆทั้งสิ้น แล้วก็วันนี้แมวฟ้าจะมาระบายสีต่อในเล่มให้เสร็จคือภาพนี้ และสีที่เลือกมาใช้ ในวันนี้เป็นสีแบรนด์ของ American Artist Lock ซึ่งมาฟ้าเอามาจัดใส่กระเป๋าสีเรียบร้อยเพื่อความสะดวกในการใช้งานและพกพา หนึ่งร้อยห้าสิบ สีสวยๆ ดูความงามของแต่ละสีนะคะ ชื่อสีน่ารักตะมุตะมิมาก สีสันต่างๆ มันเป็นกระเป๋าเก็บสีไม้แบบพับแบบนี้นะ เขียวก็แบบเขียวจุกๆกันไปเลย เลือกไปเลยเขียวแบบไหนน้ำตาลแบบไหน ม่วงชมพูแบบไหน จุกๆไปเลยดูน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเยอะมาก แค่นี้ก็จุดกระตุ้นต่อมสนุกตื่นเต้นให้กับแมวฟ้าแล้ว แล้วก็อุปกรณ์คู่ชีพก็คือ ยางลบไฟฟ้า และที่ปัดฝุ่นสี ติดตามผลลัพธ์ของการระบายสีชิ้นนี้ได้ที่กลุ่มสมุดระบายสีผู้ใหญ่ Adult Coloring Book Thailand ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า Happy Coloring ทุกคน